มาประคันจักหน่อยกัน
จ้า แต่ว่าคุณ บ่แม่นของเขาบ่หวาน เฮ็ดจั่งใด เงียบบ่
เรื่อยๆอยู่
อะไรไลฟ์สด
ให้คลิปพร้อมเพื่อนสาวมาหา
ถ่ายคลิปพร้อม
กล้องได้อยู่เด้อ
ได้บ่กล้อง
ได้แล้วเนาะ
มาคืองามแท้วะ นี่ของคุณ
คุณค่ะเพื่อนมาหาบ่
บ่มีผู้อยู่นำบ่
อันนี้ก็ไปอยู่สวนลูกก็ไปโรงเรียน
เอา
สวัสดีนี่เพื่อนสาวบางคนยังสาวอยู่เลยเฮาเฒ่าแล้ว
เออขายบักท่านจังไหนเฮ้ยเฒ่าซ้ำซ้ำกันล่ะ
เดี๋ยวว่า
เอาเจ้าของเขากล้องดู อืม
แอบมันขึ้น เขายังเป็นสาวอยู่เลยเขายังเป็นสาวอยู่เลย
งามสิตาย เว้าคัก
มีของมาฝาก คุณค่ะ เห็นบอกกล่องผ่านอยู่แล้วนี่ลงคลิป YouTube เลยแล้วเนี่ย
เอองามเด้อน่ะ
ขายพุทราอยู่หน้าบ้านพี่น้องเพื่อนสาวมาหา
บ่แม่นขายผู้ซ่าหาผู้ชาย <laughs> หาผู้บ่าวอะหาได้หาให้แหน่เด้อหาให้จักคนแหน่
พอพุทราหาผู้ชายหาบ่ได้ หาให้ มือดีขึ้นดีกะยังก่อ อันแม่ค้าแม่ค้าเว้านำได้บ่ผู้บ่าวว่าแฟนว่าบ่บ่บ่ว่าจ้า
เขาบ่ว่าดอกติ
มีแต่ผัวกับลูกว่ามีผู้บ่าวว่ามีแฟน
<laughs>
หยอกเล่นเว้าเล่นกันไปเด้
แม่นอยู่
เมาตาแดงเว้าให้แฟนฟังหัวเราะคือหนูบ่มีแฟนมีแต่มี
เมา อ๋อหมู่ซุมเมาน่ะ
เออก็บ่ไม่ไปหาแนวแซวเนาะ
เอาบ้านอันบ้านเราพากันไปเต้นอยู่อำเภอบัดทีนี้อั่นบ้านโนนเต้นมีแต่งามๆ
มีแต่ผู้ตาหัก
แม่นโตว่าแต่อยู่
เออว่าเป็นตาหัก คุณค่ะได้กินชาเขียวด้วยนะเพื่อนสาวขับรถเก๋งย้วยๆมาหาผู้แล้วเฮาเนี่ย
เจ้านี่แซ่บเด้
แม่นบ่ร้านใด
แม่นร้านนี้ เพราะว่าเขากินประจำเจ้าของซิมแต่เจ้าของกินหวานเขาบ่กินหวานนี่นี่อันนี้บ่หวานเขามามาหวานแซ่บบ่
มากินชาเขียวบ่กินกาแฟก็กินชาเขียวต่างหาก
เขาคือกัน กาแฟก็บ่ค่อยกินกินชาเขียว เขาเนาะสูมาอยู่บ้าน
เบิ่งข้างนอกไปเติมวิตามินน้ำคุณหมอหาเงิน
ไปเติมไปกินหัวคอลลาเจนเหมือนมันหนวดขึ้นนะเห็นบ่
ไปกินคอลลาเจนหนวดขึ้น
แม่น
แต่ถ้ากินวิตามินเติมวิตามินน้ำคุณหมอมีแต่ใสขึ้น ไม่ต้องกินหลายอย่าง
บ่แม่นเราอยู่กับไฟ
ไม่ใช่อันนี้ดริปวิตามินนะไม่ใช่แบบ
บ่เราอั่น
ฉีดเข้าหน้าเด้
เออเราอั่นแบบว่าเราอยู่กับไฟมันก็ต้องไฟลวกเราอยู่แล้วหา หกเจ็ดเตาน่ะเพื่อน
อืม เขาบ่มีคอลลาเจนคือเขาผู้ลางคนเขาอายุหลายให้ตาใสชมพู่อองตอง
เออ
สมัยตะกี้เขาเติมเดี๋ยวนี้บ่ได้เติมแล้วเจ้
ก็ไปเติมน้ำเพิ่นคือกันมื้อนั้นก็ไปเติมเนี่ยล่ะไปกับไอ้ดี
หาเงินอยู่หาเงินก่อน
อืม
สมัยเติม
หาผู้หาคนเติมให้ก่อน
<laughs> เราเป็นตึ้งตึงเก่งเก่งแล้ว
หาคนเติม
อีดีอย่าหาคนไปให้เติมเขาได้ให้เขามาเติมเรา
มันสิคันติ
บอกทำ
แท้
เราที่เลย
ขายอยู่นี่หนูเห็นบ่เห็นบ่เขากลับรถมานี่เขาว่าพี่บ่ายเนาะ
บ่บ่อึดดอกแต่ว่าเธอต้องดูจังหวะที่รถไม่มีเธอค่อยเติม
นี่ แม่นเขาก็เบิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นก็สิว่าอีนั่นมันเป็นบ้าอีนั่นมันกลับรถมาจั่งซี้ล่ะ
ที่ร้านนี้ประจำ
อืม
ผู้เฒ่าห่าลางคนเมาเหล้าพู้นไปย้อนไปพู้น
ย้อนไปแม่นบ่
ย้อนเพิ่นบ่สนใจเลย
เออ
อันตอนที่รถมันไม่เร็วมันก็บ่เป็นตาย้านดอกแต่เขามาเร็วน่ะเขาบ่ได้สนใจเดะเขาบ่ได้เบิ่งเราไง
แม่น
มันเป็นห่าลางพวกออกมามานำกันดุน
บ่ได้หยังมาฝากเพิ่นนะ
ไลฟ์สดเออบ่ต้องหยังนี่ซิมซิมแหม
บ่
ซิมแหมให้ซิมก่อน
เออ
บ่สุกสุกบ่ทันแต่ก็ดีอยู่เพราะว่าเราเก็บสองคนนี่
ขายดีแม่นบ่ ติ
มันเก็บสองคนมันเก็บบ่ทัน
ขายโลจักบาทจั่งซี้
สามสี่
อ๋อโลหนึ่งน่ะสามสิบอะ
มีแต่คนมาคุมเราอืมแต่เวลาเราโพสต์บอกใน YouTube เวลาโพสต์อยู่นำตลาดเราสิโพสต์สามสิบห้าสามโลร้อย
มื้องานเอาไปให้เด้อ มันทันบ่ว่าแพงไว้เด้อกะไว้
ไม่มีฮอดปีหน้าแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราสิมีเวลาไปให้เธอบ่
หยิบ ติ เด็กน้อยมันก็สิบ่มีเวลาแล่นเข้ามาเอาแต่เพื่อนมาแต่กรุงเทพแหมเขาสิมาเช่ารีสอร์ทให้เพิ่นอยู่นี่ครัวลูกแก้วสามคน
อืม เอิ้นติล่ะ
ฮะ
ป่านนี้ว่างบ่ถ้าเธอถามตอนนี้
บ่ทันได้ถามอยู่
อืมว่าสิถามอยู่ตอนนั้นว่าเธอสิมาก็เลยเออแล้วไป
ติ บ่ทันได้เข้าไปถามอยู่ว่าที่แรกว่าสิไปเช่าให้เพิ่นปกติเราได้มัดจำได้หยังบ่
ต้องมัดจำถ้าพวกเช่าล่วงหน้า
ติมัดจำให้เพิ่นเขาบ่เอาแพงดอกสามสามร้อยห้าสิบนี่เพราะว่าค้างคืนนี่ซื้อยามเว็นเพิ่นก็บ่อยู่ สองคืน
เธอก็เอาแบบว่ามื้อนี้ออกเราก็สิเข้ามาแค่นี้
เออ
เอาแบบนั้นแหม
เอาเสื้อผ้าไว้หั้นแหมคือเพิ่นบ่เอาเสื้อผ้าไว้ในรถว่ะ
อ๋อ
แล้วมื้อรุ่นมาก็เข้ามานอนอีกแหมเนาะ
พอเข้าไปมันก็สิ ใช่ก็จองว่าเออเดี๋ยวมื้ออื่นสิกลับมาใหม่แต่ว่าเราเขาจะได้เราจะได้ล็อกไว้แต่ว่าถ้าเช่าเบิดมื้อเขาก็คิดเด้เขามีเวลาเปิดห้องน่ะ
แม่น
มันก็คือออกตอนเช้าออกแล้วก็ตอนนั้นก็บอกว่าเออมื้ออื่นตอนแลงสิมาใหม่เด้อจองก็ว่าจั่งซี้แหม
เออจั่งซี้ก็ได้เนาะเพิ่นสิมานอนหยังคักหยังแหน่แท้
ใช่เรามาจองทั้งวันทั้งคืนเธอก็จะเสียเพิ่ม
แม่นเพราะว่าเพิ่นสิไปอยู่บ้านเราเพิ่นบ่ได้มานอนแหม
อืม
ยี่สิบเก้าตอนแลงเพิ่นมานอน
เพื่อติดลมบ่มาจ่อยเสียเงินถิ่ม
บ่มา
สมมุติว่าแหม
แม่นนั่นล่ะเพราะว่า สิพากันแห่กันอยู่หั้นก็สิพากันกลับมันดึกเดะกลับไผสิมาส่งมื้อนี้เลิกหกทุ่ม เขาสิมาได้บ่ทันกินเหล้ากินหยัง
ใช่
สิเมาเหล้าเมาหยัง
มางานสิมาแล่นเนาะมัน
กล้องคืองามแท้
งาม เพื่อนสาวจนว่าเพิ่นมีลูกไผ่ลูกเขยแล้วยังสวยเหมือนเดิม
ได้ลูกสามคนพู้นนะ
สวยและรวยมากนะคะทุกคน
อืมพู้นน่ะกล้องคืองามแท้วะ
<laughs> ใส่แอปใส่แอป
งามใส่แอปใส่แอปลูกสาวว่าอยู่แม่อั่นกล้องใส่แอปมันงามเด้อ
พวกพวกนี้บ่ใส่แอปคือกล้องแตก
แม่นคือกันล่ะ ทางหัวมันก็ตาม
เบิ่งสิว
ตามอายุ
สิวปลอม
ห้าสิบแล้วเด้อค่ะ <laughs> ห้าสิบแล้วเด้อค่ะ
สวยและรวยมากนะทุกคนแม่โบต้าหาเงินข้างทางถ้า YouTube คนสิเอิ้นเฮาว่าแม่โบต้า
แม่ เจ้าของ เจ้าของก็รวยคือกันล่ะอย่ามาเว้า
ตรงไหนรวย
เขารวยหม้องใดเขาก็คือกัน
หาเงินใช้หนี้
แค่โตผู้เดียวซื่อ
รวยน้ำสอยน้ำ แขนนี่แหละ
ของปลอม
<laughs>
<coughs> ของปลอม
การอืม อ๋ออิหยังเกาะเคี่ยวหูกแต่
บ่แม่นอั่นอู่เป
อิหยัง เอ้าเราก็ว่ามันเคี้ยวหูก
เราเห็นอยู่จอดอยู่แต่หน้าเราอยู่
เออ
ธอ กอ สอเราไปเอาเงิน อั่น เข้าให้ยาย ยายได้เงินเข้าตั่ว
เงินหยัง
เงินเข้าไร่ละแหม
เงินหมื่นนั่นติ
แม่น เงินพันแหม
อือ
ไร่ละพันแหม
บ้านนี้ต้องแจ้งบอกลูกชายไปถามพ่อว่าพ่อมีเงินเข้าแม่นบ่เพิ่นจะไปใช้หนี้อั่นอิหยังเกาะปุ๋ย
บ้านนาดูนมื้อสุดท้ายสามสิบ
อืมเพิ่นจะไป อิหยัง
เงินเข้าเห็นอยู่เขาเขียนป้ายบอก
บ้านเราบ่แม่นบ้านนาดูนเราอยู่บ้าน
อำเภอหยัง
อำเภอนาดูนแต่
เออ อำเภอนาดูนเข้ามื้อวันที่สามสิบ
เอาไปทีหลังหมู่เอาพอดีได้จ่ายเงินค่าปุ๋ย
แม่น
เราบ่ได้รู้เรื่องนำเพิ่นมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอิ้นลูกค้ามาขายบักทันกินข้าวไปกินหยังมาไปเราเราเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
เราอ่านอยู่ว่างหั้น กินแล้วกินแล้ว บ่ได้ยาก เราสิ อั่น ซื้อแนวกินไปให้ยาย
อืมใส่เอาซองมาบ่ทันให้ถามเอาเลย
เอาตั่วเนาะ
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ
เปลี่ยนเอาเองเขียนใหม่ บ่รู้เนาะ เขาก็ว่าแม่อ้อยตั่ว ลูกสาวเขียนเดะนั่นน่ะ
มันเป็นหยัง
แม่อ้อย
เลื่อนมาบอกข่าวบอกบุญจะว่าเพิ่นได้บวชแล้วพี่น้องเอ๋ยได้โทษไผลูกเขย
บวชลูกชายหล้า
เรายังเป็นเบี้ยอยู่บวชลูกชายหล้า
ไปเด้อ ไปเบิดทั้งครอบครัวเด้อ
<laughs> บ้านเราเป็นจั่งซี้
คุณสิว่างตอนเย็นบ่ ตอนเย็นสามสิบคุณไปก็ได้ แต่เอาเรื่องเราบวชลูกเนี่ยช่วงเช้าเดะ บวชลูกวันที่สามสิบตอนเช้า ก็ ก็โกนผมนาคแล้วก็สู่ขวัญแล้วก็แห่นาค แล้วบัดทีนี้บ่ายแห่ แต่เอาเรื่องตอนแลงนั่นเขาก็แห่อีกเทื่อหนึ่งนะ
อืม
ตอนแลงบ่ได้แห่ดอก
อืม
รถแห่มาจอดเล่นสาวน้อยมันบ่ว่าง มันว่างยามมื้อแลง คันซั้นเราก็เอายามวันตั่ว
อ๋อมันบ่ได้คิวแม่นบ่เพราะเขากำลัง
มันบ่ได้คิวเด้อเขาจ้างแต่สงกรานต์พู้นน่ะ มันบ่ว่างจักมื้อเลย
อืม
มื้อเราไปจ้างสิบห้าเมษาแม่นบ่
จ้างจักบาท
ห้าหมื่น
อืมก็ถือว่าหลาย
สามชั่วโมง
สต็อปอีกทีหนึ่ง
บัดนี้ก็เริ่มแต่มื้อพู้น เริ่มแต่มื้อพู้นเพิ่นบ่ว่างจักมื้อ เอาเพิ่นหัวแต่ว่า
ไปขายเออหมุนมา
เร็วๆไปขายคือเก่า
นานี่หันไปหาน้าก่อน
ขายดีบ่ลูก ขายดีนี่เด็กกำลังมาขาย เอาเจ้าของเลือกบัว
<chuckles>
งามคือกัน งามคือกัน
เลือกอิหยังเพิ่น เขาตามใจแม่ค้า
ถ้าขี้ไล่ก็คือคนขายนี่ล่ะ
เขาตามใจแม่ค้า
ถ้าขี้ไล่ก็คือคนขายนี่ล่ะ ล้างแล้วกินได้เลย กินได้เลยหนูล้างทุกลูก ล้างเรียบร้อยไปใส่มือเนี่ย อันมื้อนี้มาเอาเงินมา สอ พอเจ๊เล็กก็เป็น หาหาหาแข็งแรงแข็งแรงเด้อ แข็งแรงแข็งแรง ได้ล้างให้ลูกค้าเวลาลูกค้ามาหนูใช้ตัวได้เลย ค่ะ แข็งแรงเด้อแต่สู้ๆคนหาเงินเก่งอยู่ อะไรเก่งครับ คนพาไปกับผู้งามค่ะ เอาเขาจ้างมาบ่ได้ตัวอีหลี คนพาไปกับผู้งาม ขอบคุณค่ะ
เพิ่นไปเก็บบักทันติ
หน้าบ้านโน้น
เอนี่บ่เอ้าเพิ่นเป็นหยังวะ
แม่น เฮ็ดหลายอย่าง
ติ ส่องไปเลย
อืมไปเลย ถุงละสามสิบค่ะเห็นแล้วเห็นบ่
เห็นเห็น
ถุงละหนึ่งโล จ้า หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆอันนี้เป็นบ่ ใหญ่บ่ คือกันกับแม่ค่ะ ร้านก็สวยเลยค่ะ
<laughs>
ค่าลง
อันหน่วยใหญ่ก็บักบักทันเอามาแต่ของเจ้าของปลูก
น้องสด
บักสีดาบ่มีบ่
บักสีดามันสุกบ่ทัน มันใหญ่บ่ทัน
ฉีดยาเอาตัว
ฉีดฮอร์โมนให้มันนั่นติดดอกบัดนี้พอมาเอาบักทันแล้วมันเฮ็ดผู้เดียวมันก็เฮ็ดบ่ทันแหม
เออ
แม่ค้าลง หมู่นี้สิมักแบบว่ากินส้ม
ฉันก็พาอั่นอันนี้เพิ่นเพิ่นขายแพงบางอย่าง แต่ว่าเรื่องความว่าสิไปนาดูเพราะว่าไปว่าปีพู้นล่ะไปซื้อกองบุญ แต่มื้อนั้นว่าบ่แพงมาซื้ออยู่นี่น้อยน้อยอย่าว่าจักพันให้อีพ่อสอนอีพ่อ
ถ้าคนถ้าคนในนี่เพิ่นสิว่าแพงแต่ว่าเพิ่นสิเลือกร้านข้างในเพิ่นสิบ่แพง พวกขายบ่ได้ ไม่กินดอกเนาะ พวกกันพวกกันเอิ้นเอาที่หยังสิเพิ่นสิว่าร้านนี้แพง เพิ่นบ่ได้ มันก็แพงแพง บ่รู้ราคาเนาะ ถ้าพวกซุมผู้ใหญ่บ้านผู้เฒ่าเพิ่นไปกองบุญนั่นกองบุญนี่เพิ่นสิรู้
บะว่าปีพู้นล่ะ
เพิ่นสิของของผู้เฒ่า
แต่เขาก็ว่ามันไกลเจ้าของคือดีแต่ว่ามีร่มอยู่แขวนอูแม่มนอนนี่
เธอเห็นบ่ต้นเกียเรากลับมาอยู่บ้านต้นเกียน้อยๆเท่านิ้วมือหนึ่งเดะ
เออ
ต้นบักเกีย
อย่าไปตัดทิ้งเด้อเฮ็ดเป็นพุ่ม
อันมื้อวานเห็นรถไฟฟ้ามาว่าสิให้เขาตัดทางเทิงให้บัดนี้แฟนว่าถ้าเอิ้นใส่เขาเขามีแต่สิเอิ้นเอาเงินหลายๆหาคนมาตัดเอาเอง
ตัดเอาเอง
ให้มันเบิดหน้านี่บักทันซะก่อน
เออ เอายอดมันออก แล้วก็เป็นพุ่มเออ
มันมีหน่วยแล้วเดะ มันมีหน่วยคิดฮอดสมัยแต่กี้ไปขึ้นต้นบักจันยามมื้อเช้าหน้าบ่ล้างไปกินบักจัน
อันนี้ตัวนี้หยังเกาะ
บักเกียเว้าผิด
อ๋อ บักเกีย
ต้นบักเกียบ่ว่าน้องบักเกียมาอยู่มันมาอยู่ท่าเราเลย
เออ
สมัยแต่กี้น้อยๆงากี่ดีอ๋อต้นบักเกียคือมาอยู่
เออ แต่มันบ่ขายมีแล้วเดะซุมื้อนี้
สงสัยว่าสิได้มาอยู่นี่ ไม่มีบ่ได้ปลูกเดะเกิดเองแต่กี้อั่นอันนี้มันพ้นถนนแต่กี้มันมีสองเลนเนาะเราอยู่พู้นเดะ
แม่น เออ อยู่เลนพู้นเลนใน
แม่นร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวผู้เดียวมื้อนี้ปู่มาขุดสาสองหน่วยถมที่ให้ ก็มาเฮ็ดเรือน เพิ่นว่ามันขายก๋วยเตี๋ยวจนได้เฮ็ดเรือนบ่เด้อค่ะข้อยบ่ได้ออกเงินจักบาทมัน ตะปูบัดนี้ไปรับใช้หนี้เอาคือเก่าแล้ววะ
เออ เออ
ตั้งโรงสีพู้น
บ่ว่าไผดอกหนี้สิน
หาเงินถูกเลขสิบสองล้านมานี่พู้นศาลาเฮ็ด
ผู้ใดถูก
เตรียมเฮ็ดโรงสีถ้าถูกถ้าถูกอยากถูก้
โอ
แหมเฮ็ดจั่งใดค่อยสิถูก
ถูกสิบสองล้าน เราหาปี
คือซื้อเลขถูกดีแท้
เอาบั่งหั้นถูก แต่ว่าไปเฮ็ดจั่งใดเขามาบังคับเอา บัดทีนี้ก็เลยว่ามีศูนย์ ศูนย์แปดเก้าหรือศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด เพิ่นก็เลยว่า อั่น เอาบ่พะนะ เออ ซั้นเอามาได้สองใบส่ำนั้นล่ะ ได้แปดพันได้เงินซื้อ อั่น ได้แปดพันได้เงิน อั่น ซื้อของมา
ของดีหมู่นี้บ่ซื้อเราเราตัดสินใจเลยว่าเราบ่ซื้อ
เราก็ เราบ่ ซื้อใต้ดินสองงวดแล้วเดะ
อยู่บ้านยามนั้นมันบ่มี ถ้าซื้อก็คือถูกแม่นบ่
แม่น เขาซื้อลอตเตอรี่เขาบ่ได้ซื้อใต้ดิน
อืมดวงดีครับหมู่นี้ซื้อบ่ค่อยถูก
มันใกล้บุญแล้วเลยบ่อยากนี่
มีแต่คิ้ว
เออมีแต่หาปิดๆแม่น
มีแต่สุยน่ะสุยเออศูนย์เซาซื้อ
ร้านใดว่าเฮ็ดเล็บดีไหมนะ เนี่ยเขาใส่เจลมันเอาออกบ่ได้ มันต้องไปเข้าร้านเขา เจลเดะนี่ ติดเล็บอยู่นี่
มันสิอยู่ในอั่นโซนตลาดตึกแถวมันก็เฮ็ดดีอยู่เดะแต่ว่าอั่นพวกครูพวกหยังเขาเจ้าไปเฮ็ดแหม
แม่ อืม
อันนี้สิมีร้านธรรมดาที่ว่าบ่แพงแต่พวก
เขา ก็เขาสิบ่ทันได้เฮ็ดเขาสิไปเฮ็ดรอรอมื้อก่อน มันรอมื้อ
แม่นมันสิละลายก่อน
แม่น
ร้านนั้นธรรมดาก็มีเฮ็ดธรรมดาแต่เฮ็ดร้านดีดีก็อยู่หัวมุมนั่นเด้มุมตลาดอยู่รออั่นห้องน้ำ
มือบายอั่น บักกอกบ่ทันได้เซาแหล่อยู่ ตำบักหุ่งมือ มือขี้ร้ายคักเดะอ้อยเป็นแม่ค้า
โอ้ยอย่ามาเว้าเรื่องแม่มือขี้ร้าย
เป็นแม่ค้า
อันนี้แฮ่งขุดฟืนขุด
แม่น
อิหยังก็ขุดดินมือด้านเบิด
ดีแต่ว่าบ่ได้ขุดดินบ่ได้เหยียบขี้ดิน อยู่แต่ในบ้านในปูนซื่อซื่อ หนาวห่อไปหยังเนี่ย
ใส่สิ้นไหมงามๆใส่สร้อยเส้นงามๆมื้อบุญบ้านหนองใต้คือบ่เห็นเธอฉันจอบบ่สิลักถ่ายมันคือบ่เห็น
บุญไส
แฮ่อิหยังอะน่ะ
ไปขายโลดอวยกล้องไปทันได้อวยทันได้ปิดกล้องอยู่
อ๋อฉันปิดหรือยังฉันปิด
ทันได้อวยกล้องหนีอยู่ไปขาย
เอาจากถุงค่ะ ถุงหนึ่งเลือกไหม จ้า พุทราอันนี้ลูกใหญ่ไหมคะนมสดมันจะรสจืดไม่เปรี้ยว ค่ะ ขอบคุณค่ะกินได้เลย
เดี๋ยวว่างสิมานั่งขายซอย <laughs> มานั่งหาอ้อยผู้บ่าว ห่าพ้อผู้บ่าวตาบอด มันสิตาบอดคือมันสิตาเขบุ
เราต้องพูดเอาดีๆ
บ่ บ่ทันได้ฝัง เลยบ่พูดดี
ไม่แล้ว
นั่นแหละขายให้หมด
มามา
เดี๋ยวผัวสิว่าคือว่าขายบักทันบ่ดี
ถุงละสามสิบจ้าถุงละหนึ่งโลพร้อมกินเลยค่ะแถมพริกเกลือค่ะ
<laughs>
แม่จ้า
ถุงนั้น ถุงนั้นเท่าไหร่พะนะอ้อยมันถาม
แถมพริกเกลือ
<laughs>
เอาจะถุงจ้าพ่อ เอาจะถุง จ้า ได้เลยแถมพริกเกลือ
ใส่ก่อนเดี๋ยวเอาแต่ถุงเอาไปกินส้มนำมื้อนี้เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งมื้อนี้
แม่นกว่า ของของเขาเอาสาม
โอเคบ่แม่นเดี๋ยวไปก่อนมื้อนี้ลงก่อน
เอาไปขาย
มื้อนี้สิบ่สุก
เอาไปตั้งให้มันสุกเด้
บ่ มื้อนี้มันเก็บทีหลังมันสิบ่มีหน่วยสุกปนแหมผู้คนก็มักแต่หน่วยเขียวจั่งซี้แหม
อ๋อ ของเขาเอาสามก็แล้วไป เอาอันช่วยง่ายๆเดี๋ยวจักบาท
ขายของแบบ เอาเซ็ต
เป็นแห้งกับขวดนี่เอายางนะ
เอา อืมตั้งไว้ เพื่อนสาวฉันสวยนะจะบอกให้
บักทันแซ่บเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ สามรสเลย
แม่นแซวกันผู้หนึ่งหูบ่ได้ยิน
<laughs>
แซวอีหยังบ่บ่อั่นสามรถรถละสิบรถละสิบบาทพะนะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
<chuckles> อิหยังบ่ทันเฒ่าหัวหนวก <laughs> เอาผัวตาน้อยเหรอ
อีหลี อีหลี บ่ได้เอาผัวเฒ่าเอาผัวตอนเฒ่าแล้วเด้อ
<laughs>
ยามมาวุ่นวัน
เดี๋ยว มันสิมีคนเบิ่งเด้ว่าเรามาหาเจ้าของ <chuckles> เขาเบิ่ง
ผู้ใดสิเบิ่ง
หมู่น่ะ <laughs> บ่แม่นหมู่คนรู้จักกันนี่ล่ะ
อยู่ในอั่นเบิ่งใน YouTube คนแรกคือนโรดที่เห็น
จ้ะ
นอกจากเพิ่นสิเห็นหรือบ่แค่นั้นล่ะ
อืม ที่ผ่านมาหยัง <chuckles>
สิว่าอิหยังก่อเพิ่นสิว่าอิหยังเนาะเกษตรอินดี้
มีโลดน่ะ
อืมเปลี่ยนชื่อใหม่ลูกสาวบอกให้เปลี่ยน
แต่มันเฮ็ดน้ำให้เดะนั่นน่ะ
แต่
เออ ซอย อั่น ซื้อมาเบิดแล้วแต่ให้เขาไปเฮ็ด
อืมเฮ็ดซอยกันดีตั่ว
อืม
ว่าหั้นสิว่าอิหยังน้อเว้าอิหยังคาว่างหั้น
เว้าหยัง
อิหยังบุลืมแล้ว มามื้อหนึ่งได้หลายเรื่องต้องไปนั่งเบิ่งใหม่ซะก่อนค่อยรอ
<chuckles> เว้าเด้อ เดี๋ยวเขากลับพีจากยายหิวข้าวบ่
เอาบ่เอาหน่อไม้เลยบ่เอามันมีหน่อไม้หน่อไม้ถุงหน่อไม้ดอง เดี๋ยวเธอนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเอามาให้
เอาหน่อไม้ถุงล่ะ
หน่อไม้ดองบ่เอา
บ่
ดีบ่เป็นหยังเพราะว่ามันสิไว้ได้กิน คือบ่กินข้าวปุ้นนำกินบ่
ยายอยู่บ้าน
ย้านสิบ่แซ่บ
บ่เป็นหยังเราบ่ได้ว่า กินข้าวมื้อหนึ่งคาบหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก่อน stop ไปก่อนเดี๋ยวสิไปเอาอั่นมาแล้วเธอไปแล้วได้ของฝากด้วยเอาสามรสสามแก้ว
เออ สามรถสามถุงอันนั้นสอง เท่าไหร่แบบพันเท่าไหร่ เท่าไหร่
เอามาสองร้อยนี่ล่ะ
บ่ พ่อบ่ล่ะ
อ๋อ นั่นนั่นน่ะพอแล้ว
บ่พอบ่
เต็ม
พ่อบ่ล่ะ
โอ้ย ไปโชคดี
เอา บ่ จับแน่
มาได้จังได
ไปโชคดี
ขอบคุณหลายๆสะอ่อนกลับบ้านแล้วบ๊ายบายก่อน
สะออนนี่หยัง
สะอ่อนคนขับรถ
ผ่าน <laughs> อย่าสะออนเดี๋ยวเจ้าของก็ขี่เป็น
ที่พวกเป็นเนาะคืน
แต่กี้ก็เหลียใจกันล่ะว่าคนขี่รถเป็นเขาขี่บ่เป็น
เรื่อง
เออ บัดทีนี้เขาก็ว่า อั่น อันนี้ อันจั่งใดสิขี่เป็นบัดนี้แฟนตายก็ขี่กันใจเอาแหล้ว
กั้นใจกันเนาะ
หัด หัดอาทิตย์เดียวเดะนี่ อือ หัดอาทิตย์เดียว อ้าว ไปก่อน
ดูกันเลยค่ะ จ้า
แต่ว่าเราก็ อ๋อนั่นคุณ
จ้างเขาเลี้ยงเอา ปลูกจ้างปลูกปีละพัน
โอ้
จ้างยายหวน
เขาจ้างหน้าคนแก่
เออจ้างหน้าเพิ่นก็ดีกว่าเข้าไปซื้อของเขาซื่อๆแล้วเว้าได้แล้ว แล้วพาเขาไปแล้ว
จ้า
เก่งคักบ่ มาหาแล้ว เพื่อนสาวมาหาคลิปนี้ซะนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อนมาหาขี่รถมาจากกรุงเทพมาหาอยู่บ้าน ขายหมากกระทัน จ้าโชคดี เจอกันวันที่สามสิบ จ้า ถ้าจังใดก็สิโทรไป โอเค โชคดี มาจากกรุงเทพงานบวชลูกชายหล่าก็เลยมาหา เอาซองมาแจก เอาซองมาแจกไปกินงานบุญ <laughs> เอาคลิปมาฝากพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ เม้ามอยกันบอกอีหยังแน่บุ ให้บักท่านต่อขอบคุณค่ะ เพื่อนสาวเอาซองมาแจก